สวัสดีครับ กลับมาถึงบ้านแล้วนะฮะนี่คือ Chokchai Steakburger to go นะครับเป็นเนื้อวากิว ชุดใหญ่พิเศษนะครับ ไป ผ่านไปแถวนี้ที่ไร เป็นต้องแวะ ซื้อ ทุกทีแต่งวดนี้อิ่มนะฮะก็เลย เอา แบบ to go นะครับนี่ก็ กลับมาถึงบ้านก็อิ่มยังอิ่มแป้อยู่นะครับก็เลยใช้วิธีอุ่น นะครับยังน่ารับทานมาก กลิ่นนี้โอ้โห ไม่ต้องห่วงครับอบอวน นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันครับ โอ้ร้อนมากนะครับก็เลยขออนุญาตหั่นนะครับนี่ ร้อนๆเลยนะครับ น่ารับทานมากนะครับหอม ชิมนะครับนี่ครับผมจะรับทานเคียงกับนี่ เนื้อเปื่อยมาก จริงๆสุดสัปดาห์นี้เราไป วังน้ำเขียวนะครับขากลับเป็นธรรมดาเพราะวังน้ำเขียว อากาศดีๆนะครับ พืชผักดีมากสดกรอบอร่อยนะครับ ขากลับเนี่ย รถติดนะครับ เราก็เลย วิ่งเส้นตัดเข้าเขาใหญ่นะครับ โชคดีฮะได้มานี่ครับรับทาน Wagyu Burger นะครับ ยังอร่อยเหมือนเดิมฮะ ผมสั่งแบบเซตชุดใหญ่นะฮะเต็มพิกัดเติม stuffing อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้ นะครับ ยังอร่อยเหมือนเดิมครับ สุดยอดฮะ ขออนุญาตไปรับทานต่อครับ นี่คือบรรยากาศนะครับในครัวกำลังวุ่นวายเลย ครับเสร็จแล้วมาแล้วครับเอาละเราไปกันได้เสร็จแล้วครับ ครบครับครบเป็นยังไงครับวากิวขายตรงสเต็กวากิวนี้ <coughs> โอ้โหเสร็จแล้วเหรอโอเคมาครบนะครับ โอเคนี่เป็นอะไรสามนี่ก็คือ วากิวใช่ไหม วากิวจะเขียนไว้เลยนะฮะวากิวนี่
เขียนว่าวากิว
เขียนว่าวากิวนะครับอันนี้ก็วากิวเหมือนกันเสร็จแล้วอย่างละถุงนี่เป็นหมูคุโรบุตะนะครับแล้วเป็นยังไงเราขายมากี่ปีแล้วที่นี่ ขายมากี่ปีแล้วคะ เนื้อวากิวนี่ ไม่ใช่เนื้อของที่ฟาร์มโชคชัยเป็นเนื้อนำเข้า ที่เราสั่งนี่ไปเขาเรียกอะไรนะ เซตไหนนะหรือธรรมดานี่ เราสั่งนี่ก็คืออันนี้นะครับ นะเป็น full option คำว่า full option นี่ก็จะมีอะไรฮะ มีหอยย่างให้นะมีหอมย่างมีชีสแล้วมีเบคอนให้นะครับนี่คือคำ full option ไม่ว่าจะเป็นคุโรบุตะหรือจะเป็นวากิวใช่ไหมคะ นะครับ ถ้าเป็นรับทานหมูก็นี่ครับเป็นคุโรบุตะ ถ้ารับทานเนื้อก็ มีสุดยอดก็คือ วากิวนะฮะ แวะมานะครับฟาร์มโชคชัย อย่าลืมแวะที่ เขาเรียกอะไรเกือบทางออกละ ใช่ไหมร้านเนี้ย นะฮะ ทางออกนะครับก็แวะทาน aroy ครับ aroy นะครับ นี่คือทางเข้าของ โชคชัยสเต็กเฮาส์โดยทั่วไป นะฮะ จะอยู่ตรงนี้นะฮะตรงที่รถเขาจอดกันเยอะๆเนี่ยตรงนี้นะฮะ เราเดินขึ้นมาหน่อยนะครับ ส่วนของ สเต็กเฮาส์ที่เป็น Burger จะอยู่ตรงนี้ นะครับ เดินนิดเดียวฮะเดินนิดเดียว อยู่ตรงนี้นะฮะ นะฮะ นี่เกือบทางออกละของฟาร์มโชคชัยนะฮะ นี่ก่อนนะครับ เดินขึ้นไปตรงนี้นิดเดียวถึงแล้วนะฮะ